แล้วก็ภาคเอกชนครับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ขับเคลื่อนความสุข บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด ผลิตภัณฑ์คุณภาพตราสิงห์ สามารถบริษัทสามารถเทลคอมจำกัดมหาชน ศูนย์บริการบีควิกครับบริษัทบีควิกจำกัด ยางเฟเดอรัลโดยบริษัทโคอินเตอร์บิสเนสจำกัด น้ำมันซอสโก้ครับบริษัทซัสโก้จำกัดมหาชน น้ำมันบางจากบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนครับ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ทวิชั่นกรุ๊ปครับที่ถ่ายทอดสดอยู่ขณะนี้ ออโต้ซาลอนบ็อกซ่าเรซซิ่ง นะ วันพรุ่งนี้แจ้งโปรแกรมก่อน พรุ่งนี้ครับ ตรวจสภาพสนาม8 โมง 8 โมง 45 9 โมงเช้าเริ่มต้นเลย Thailand Super Compact 11 รอบ Thailand Super Production 11 รอบ Thailand Super 2000 12 รอบ กระทิงแทงดิบ บ่ายโมงครับเริ่มจาก Porsche Carrera Cup Asia และต่อด้วย TCR Thailand Thailand Super Car เป็นรายการสุดท้ายวันพรุ่งนี้ครับ นี่คือวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผม
นั่นคือสิ่งที่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
มันก็ลงเลย เนี่ยเขาเรียกอยู่เนี่ยเขาเรียกอยู่อย่าไป ถูก ยังไม่รีบลงหรอกคุณรีบกลับรีบไปก็ได้ เอ้ยเราก็ต้องตอแหลก่อนเลย มันไม่ได้พูดไงมันอยู่ข้างล่างไงตอแหลไง ไม่ มันตอแหลไงไม่ลง อุ้ยเดี๋ยวก็ระเบิดมาอีก เห็นไหม บ้า ครับ ดันลง เออดัน เรื่องรีบไปรีบออกมาเลย รออะไรกันนักหนาเนี่ยกูอะ ใช่ปะ